สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมาสาธิตวิธีการโพสต์นะครับจาก PageQQ แล้วแชร์ไปยังโซเชียลนะครับ ก็เราสามารถแชร์ได้หลายทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Twitter นะครับ หรือว่าจะแชร์เป็นลิงก์ไปก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนการแชร์เนี่ยก็คือนะครับ เราก็ต้องเข้ามาเขียนคอนเทนต์ของเราก่อนนะครับใน PageQQ นะครับ แล้วเราก็กดแชร์ไปใน Facebook ของเราอีกทีนึงนะครับต้องต้องเข้ามาใน PageQQ ก่อนนะครับ ค่อยแชร์ไปนะครับ โอเคก็ก่อนอื่นนะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือนะเพื่อนๆจะต้องจ่ายค่าซื้อพื้นที่ก่อนนะครับนะครับ เมื่อเพื่อนๆจ่ายค่าพื้นที่แล้วนะครับ ก็จะสามารถเขียนคอนเทนต์ใน PageQQ ได้นะครับ เมื่อเมื่อจ่ายพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ Active แล้วเนี่ยก็คือรออนุมัติแล้วนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ก็อนุมัติแล้วเนี่ยจะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นเมนู Diary ครับ ก็คือเราจะบอกแผนผังเราได้นะครับว่าเรามีแผนสายงานใต้องค์กรกี่คนนะครับ โอเคลองลองกดไปดูนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เรามีกี่คนนะครับ อย่างผมก็มีเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นสังเกตได้ว่าผมติดต่อได้แค่สองคนนะครับ ถ้าผมมีอีกก็จะส่งไปให้ลูกทีมผมทันทีเห็นไหมครับ ก็ทั้งสองคนนี้นะครับ ก็สมัครต่อจากผมนะครับ แล้วผมสมัครมีลูกทีมก็ลงมาให้เขาอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็ได้ไปแล้วสามคนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ โอเค วันนี้จะยังไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันนะ จะมา อ่าสอนวิธีการแชร์ลงโซเชียลนะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆ Active แล้วเนี่ย หรือว่าซื้อพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดเข้าคำที่เพจนะครับ ในหัวข้อ Content นะครับ เลือกเพจนะครับ อ่า ด้านล่างเห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้กดเข้าไปครับ โอเค ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ผมแชร์ไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอสองเมนูหลักๆเลยก็คือ Create กับ Exit นะครับ ให้เลือกที่ Create นะครับ เป็นการสร้างคอนเทนต์นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นจะเห็นอีกสองอันก็คือ Title นะครับ กับ Description นะครับ อันนี้ก็คือหัวเรื่องนะครับ จะเอาหัวเรื่องอะไรนะครับ เช่นเพื่อนๆชอบวิธี อ่า เพื่อนๆอยากจะแชร์อะไรให้ ใน Facebook หรือว่าใน ไลน์ เพื่อนๆแหละครับ อ่า ข่าวดังตอนนี้หรือว่า จะเป็น อ่า เรื่องอะไรที่มัน ประมาณว่า อ่า เป็นข่าวอยู่หรือว่าเรื่องอะไรที่คนเขาอยากจะรู้นะครับ หรือว่าเรื่องอะไรที่เพื่อนๆอยากจะแชร์เรื่องที่เพื่อนๆเพื่อนชอบก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไม่อยากให้คำนึงว่า เราแชร์เพื่อหาเงินนะครับ แล้วให้เราแชร์คิดว่าเราแชร์ อ่า แชร์เพื่อแบบว่าอยากให้คนอื่นเขาเห็นคอนเทนต์ของเรานะครับ อยากเหมือนให้เราคิดว่าเราแชร์ Facebook ปกตินะครับ เราจะได้ ไม่รู้สึกเบื่อที่จะทำมันครับ โอเคนะครับ วิธีการแชร์เนี่ย อย่างที่ผมบอกก็คือ title นะครับ เราคิดหัวเรื่องก่อนว่าเราอยากแชร์เรื่องอะไร ถ้าคิดไม่ออกก็นี่นะครับ ช่วยคุณได้นะฮะ เราก็ลองคิดดูสิว่าข่าวใหม่ๆหรือว่าข่าวที่เป็นกระแสหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะผมก็จะเอา อ่า อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย วิธีเล่น Forex อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อ่า เป็นอาหารแล้วกัน อ่าเมื่อกี้โอเคผมเอาวิธีทำคะน้าหมูกรอบนะครับโอเคเนี่ยเมื่อเมื่อเพื่อน search มาหาแล้วก็ลองเลือกดูสักเว็บไซต์หนึ่งนะครับเอาที่โอเคโอเคนะฮะ อ่าเอานี้แล้วกันนะครับโอเคจากนั้นเนี่ยเราก็คัดลอกนะครับข้อมูลของเขาไปนะครับอ่าแนะนำให้คัดลอกให้หมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยเราต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับเราควรจะให้เครดิตเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ อ่า คอนเทนต์นี้นะครับอ่าโอเคเมื่อคัดลอกแล้วก็คลิกขวาคัดลอกไปนะครับตรงนี้นะ กดไปหรือว่า Ctrl C ก็ได้ในโทรศัพท์ก็คัดลอกไปนะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ย title ผมยังไม่เขียนครับไอ้เมื่อกี้มันคือ description มันก็คือคำบรรยายใต้ภาพนั่นเองครับโอเคกดวางนะครับ อ่านี่นะครับวางนะครับก็ตรงนี้เพื่อนๆปรับแต่งได้เลยนะครับอยากให้คอนเทนต์มันเป็นแนวไหนนะครับ อยากให้มันขีดเส้นใต้ก็อย่างเงี้ยนะครับ หรือให้เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กได้หมดเลยนะครับ โอเคถ้ามันไม่มีก็รอเพิ่มอะไรเข้าไปได้ครับ อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมปรับแต่งสักครู่นะครับ อ่าเราขั้นตอนไม่มีเล่นเราก็ใส่เข้าไปได้ครับเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็คือแต่เขาเขียนเขาอื่นเขียนมาเนี่ยเราก็ให้เครดิตเขานะครับ เรามาปรับแต่งนะครับหรือว่าใครจะคิดเองก็ได้นะครับอ่าเช่นเราอยากโพสอะไรเรามีความรู้ด้านอะไรเงี้ยอยากให้คนอื่นได้ชมเนี่ยเราก็ คอนเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาเองเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่าเครดิตก็ใส่ให้เราหน่อยนะครับ ผมขอดูเว็บนะครับว่าเว็บอะไรนะครับ อาหารไทยตามสั่งนะครับ หรือว่าเราเราคัดลอกลิงก์มาข้างบนก็ได้ครับ คัดลอกลิงก์ด้านบนเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ย หรือว่าเราจะพิมพ์ก็ได้ว่าอาหารไทยตามสั่งสูตรอาหารพร้อมวิธีอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าเขามีอาหารเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถแชร์ของเขาได้นะครับแต่ก็ควรจะให้เครดิตแบบที่ผมบอกนะฮะ อ่าอย่างเงี้ย สูตรอาหารพร้อมวิธีนะครับ อ่าอันนี้ครับอันนี้อันนี้เป็นการ แชร์นะครับว่าเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะเรามีคนคิดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับก็ เป็นมารยาทของเราเองนะครับอ่ะโอเคนะครับเมื่อ description เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ แค่อ่า อ่าแค่ ตัวหนังสืออย่างเดียวนะมันก็ไม่น่าดูใช่ไหมครับมันต้องมีภาพด้วยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราเขียน description ก่อนครับอ่าไอตัวเนี้ยนะครับไอ title เนี่ยนะครับไม่ใช่ description นะ title เนี่ยก็คือชื่อเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่คนเขาอยากจะดูหรือเปล่านะครับ อ่า ก็พิมพ์เข้าเลยในมือถือทำแบบนี้นะครับ อ่าพิมพ์ผิดเนี่ย อ่า นี่ครับ นี่ครับ อืม เราก็ลอง ลองใส่ความรู้สึกเข้าไปว่าถ้าเราเป็นคนดูเนี่ย เราเห็นหัวเรื่องแบบไหน เราอยากจะคลิกเข้าไปดูนะครับ มันธรรมดาไปไหมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเนี่ย อ่า เราจะตัวหนาตัว อ่า บางตัวเอียงก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็ใส่สองอันนี้เสร็จแล้วเรามาถึงการใส่ภาพนะครับ หลายคนหาไม่เจอใส่ภาพตรงไหนนะครับ ให้กด confirm ก่อนครับ ตรงนี้นะฮะ อย่ากด exit นะครับ ให้กด confirm ก่อนนะครับ อ่า กด confirm ปุ๊บเนี่ย จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ อ่า จะมีให้อัปโหลดรูปภาพนะครับ กับลิงก์นะครับ ก็คือซึ่งเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะดูเราดูที่ลิงก์กันก่อนนะครับ อ่า แกลเลอรี่เป็นลิงก์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรายังไม่มีรูปภาพใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผลงานที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย เราสามารถ search หาจากเน็ต หรือว่าจะเป็นภาพที่เราถ่ายมาเองก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะคัดลอกภาพนี้ไปเลยนะครับ อ่า นะฮะ คัดลอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดอัปโหลดนะครับ มือถือเหมือนกันนะครับ อัปโหลดปุ๊บขึ้นอย่างนี้ครับ กดเลือกไฟล์ อ่า เอานี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เมื่อเลือกไฟล์เสร็จจะขึ้นอักษรแบบชื่อภาพของเราครับ กดอัปโหลดอีกทีนึงครับ อ่า จากนั้นรอให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากเพื่อนๆจะแค่นี้ก็ได้นะครับ ก็คือมีทั้งรูปภาพแล้ว เอ่อ คอนเทนต์ที่ดีเนี่ยนะครับ รูปภาพเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ หนึ่งที่สำคัญที่สุดในการที่คนจะเข้าไปดูนะครับ ถ้าเป็นผมเอา ผัด เอ่อ ผัดคะน้าหมูกรอบแบบ ไม่ไหม้ไม่สวยดำๆอะไรอย่างนี้มา เขาก็ไม่อยากดูใช่ไหมว่าอันนี้รู้สึกว่าน่ากินก็อยากจะเข้าไปดูนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าอยากให้คอนเทนต์มันน่าสนใจขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองเพิ่มวิดีโอเข้าไปนะครับ อ่า ลองจากนั้นนะครับลองไปหาวิดีโอใน YouTube กันนะครับ โอเคนะครับ ถึงหน้า YouTube ละ ก็ลอง search ดูวิธี โอเคนะครับ อ่ะ อ่า นี่ครับ วิธีทำคะน้าหมูกรอบ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าชอบ อันไหนนะครับ โอเคอันนี้ก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็คัดลอกลิงก์ไปครับ ในคอมเนี่ยก็กดข้างบนได้ อ่ะ เวลาคัดลอกลิงก์ในมือถือนะครับ หรือว่าในคอมก็ได้ครับ กดคำว่าแชร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แชร์ จะเห็นลิงก์ขึ้นมาเลย เขาจะคัดลอกเลยนะครับ อ่า ยังไม่คัดลอกให้เรานะครับ จะเป็นครอบไว้ ก็กด คัดลอกนะครับ แค่นี้เองนะครับ กดแชร์นะครับ กดคัดลอกลิงก์นะครับอ่านะครับไปที่ PageQQ ต่อนะครับ กดตรงนี้อัปโหลดนะครับอัปโหลดที่เราคัดลอกลิงก์เมื่อกี้มากดวางนะครับ กดวางปุ๊บขึ้นแล้วนะครับกดอัปโหลดนะครับรอร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรูปเหมือนเดิมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะ แค่นี้ก็ได้คอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์แล้วนะครับอ่ะลืมไปนะครับรูปเนี่ยเพื่อนๆจะเพิ่มอีกรูปหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอากี่รูปนะฮะ ผมอยากได้สองรูปก็กดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอยากเอารูปเดิมสองรูปเลยก็กดซ้ำอีกทีครับแต่เอารูปเดิมรูปเดียวก็พอเนาะ ก็แล้วแต่ครับโอเคเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับว่าคอนเทนต์มันยังไม่ได้แชร์ไปนะครับให้เรากด ที่อัปเดตก่อนนะครับหรือว่าใครจะลองดูก่อนฮะคอนเทนต์เราเป็นยังไงบ้างน่าสนใจไหมกดดูที่วิวนะครับวิวเนี่ยก็คือให้ดูก่อนโพสต์นั่นเองกดไปครับวิวครับ เพิ่มอ่าอันนี้คือคอนเทนต์ที่เราเขียนมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับอ่าก็จะเป็นของ PageQQ นะครับ นี่นะครับเราดูซิว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่านะครับเราเขียนผิดตรงไหนไหมนะครับ อ่ามีวิดีโอให้เราด้านล่างด้วยนะครับ อ่านี่ครับก็มีโฆษณาขึ้นมาก็รายได้ส่วนใหญ่เขาที่เขามาแบ่งเราก็คือรายได้จากโฆษณานั่นเองนะครับ เหมือน Facebook เลยนะฮะโอเคเมื่อใช้ได้กดย้อนกลับนะครับ ปึ๊บมากดอัปเดตกันเลยครับกดอัปเดตไปครับ เขาบอกว่าอัปเดตเสร็จสมบูรณ์กดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะไปแชร์ยังไงครับกด dashboard นะครับคือคือไปหน้าหลักของเรานะครับอ่าเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ เข้าที่เพจอีกครั้งหนึ่งครับเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บเราจะเจอสองอันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ เจอสองอันแล้วนะครับ โอเคเราก็ลอง กดเข้าไปดูนะครับอันนี้คือวิวคือการดูนะครับ อ่านี่ครับ ดูนะครับแล้ววิธีการแชร์แชร์อย่างไรล่ะครับ มันจะมีวิวดูนะครับ อ่านะครับดูนะครับ ดูก็คืออันนี้เราสามารถแก้ไขได้ก็คือกดที่ฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับฟันเฟืองนะครับเราจะแก้ไขคอนเทนต์ของเราได้นะครับว่าเราจะ มันไม่สวยจะเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าผมจะไม่เอาวิดีโออ่ะผมไม่เอาวิดีโอก็ออกไปนะครับกดอัปโหลดอีกทีอัปเดตอีกทีนะครับ ก็กดโอเคนะครับ อ่า ไปที่เพจเหมือนเดิมนะครับ ทันไหมเอ่ย <laughs> ก็ถ้าวิดีโอออกไปเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปภาพขึ้นมาแทนนะครับ อ่าวิดีโอเนี่ยจะขึ้นเป็นรูปหลักให้นะครับ อ่าถ้ามันไม่ขึ้นนะครับรูปไม่ขึ้นลองกด refresh ดูนะครับอ่ารูปไม่ขึ้นนะครับ ลองอัปโหลดรูปใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ อืมนะฮะ ปาบนะครับอ่า กดอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเป็นการแก้ไขนะครับ ไปที่แดชบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เข้าที่เพจนะครับ ที่เราทำไว้อ่ะโอเค ฟันเฟืองคือการแก้ไขนะครับ ส่วนวิธี วิธีที่จะแชร์เนี่ยนะกดรูปตานะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ารูปตาลืมไปครับพูดผิดนะครับรูปตาเนี่ยเป็นการบอกว่าวิวเนี่ยมีคนชมเท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราจะแชร์ไปยังเพจนะกดเนี่ยกดในภาพเราไปเลยนะครับ กดไปเลยนะครับอ่าจะเจอแบบนี้ เราสามารถดูได้วิดีโอใช้ได้ไหมโอเคคอนเทนต์เรามีทั้งวิดีโอทั้งภาพ ภาพที่น่าสนใจนะครับ มีคำที่เขียนที่น่าสนใจนะครับทำคะน้าหมูกรอบที่บ้านง่ายๆเพียงไม่กี่นาทีโอเคนะครับวิธีการแชร์เนี่ยดูด้านข้างนะครับ จะเห็นโซเชียลมีเดียนะครับ ขอปิดเสียงก่อนนะครับ โอเคจะเห็นโซเชียลมีเดียนะครับ โอเคให้เราแชร์นะครับ ผมจะสาธิตวิธีวิธีการแชร์ยังเฟซดีกว่านะครับ หรือว่าจะไลน์ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ โอเค กดวิธีแชร์เฟซก็กด Facebook นะครับ อ่า จะขึ้นพอกดปุ๊บเนี่ย เขาจะขึ้นแบบนี้เลย click to share นะครับ ก็กดที่ click to share ไปก่อนนะครับ กดไปนะฮะเขาจะเขียนว่า connecting Facebook กำลังเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ โอเค เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ อ่า นะครับ ตอนสมมติแชร์มาปุ๊บเนี่ย มันไม่มีภาพนะครับ ทำยังไงล่ะทีนี้ ปิดไปก่อนนะครับ โอเค กดปิดไปก่อนนะครับ ปิดที่แชร์เนี่ยออกไปเลยนะครับ คุณต้องการออกออกนะครับ โอเค แล้วเราไปเจอหน้าเดิมเนี่ยเรากด click to share อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะ refresh ใหม่ให้เรานะฮะ ก็สังเกตว่าเป็นหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ที่ภาพไม่ขึ้น ก็กดออกนะครับ แล้วก็เข้าใหม่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ภาพจะขึ้นมาแล้ว อ่า เราอยากแชร์ไปทางไหนเลยครับ บนไทม์ไลน์ของเรา นะครับ เราอยากแชร์ไปในไทม์ไลน์ แชร์ในกลุ่ม อ่า ในกลุ่มก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ลองแชร์ไปในกลุ่มทำอาหารสิครับ อาหารไทยประมาณนี้ครับ คนก็เข้าดูเยอะนะฮะ โอเค ลองผมจะสาธิตแชร์ไทม์ไลน์ของผมแล้วกันนะครับ ป้าบนะครับ อ่า อย่างนี้ ตรงนี้เราจะบอกอะไรเขาไหมนะครับ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นวิธีแชร์นะครับ แต่ยังไม่ได้กดแชร์นะครับ อ่า อันนี้คอนเทนต์ที่เราเขียนขึ้นมาเองนะครับ ง่ายมากเลย เพราะว่าเขาทำมาให้เราหมดแล้วนะครับ เราจะแท็กเพื่อน หรือว่าจะใส่ความรู้สึกก็ยังได้เลยนะครับ เหมือนเรา อ่า โพสต์ได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ย ด้านล่าง มองด้านล่างเลยไกลหน่อยนะครับ <laughs> ตรงนี้เลือกเป็นสาธารณะนะครับ จะได้เห็นทุกคนนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนก็เห็นแค่เพื่อนเอาสาธารณะเลย กดโพสต์ไปที่ Facebook เนี่ยครับ กดโพสต์ไปที่ Facebook เนี่ยครับ กดไปเลยนะครับ อ่าในมือถือก็แบบนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับอย่างนี้เสร็จแล้ว โอเคแชร์ครั้งเดียวส่วนแชร์ใน ไลน์ ก็กดแชร์ที่ ไลน์ เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ click to share เดี๋ยว วันหลังจะมาสอนนะครับส่วนถ้าใครอยากได้ลิงก์เนี่ยก็กด copy link นะครับตรงนี้ อ่านี่นะครับเราจะได้แล้ว เนี่ยนะครับกด copy link เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ย copy ไปนะครับแล้วไปส่งให้เพื่อนนะในแชทก็ได้นะครับส่งในแชทเปิดแชทมาส่งอ่านี่นะวิธีทำเนี่ยหมูกรอบเนี่ยโอเคเราไปดูที่ที่หน้า Facebook กัน โอเคครับนี่ก็เป็นหน้าไทม์ไลน์ของผมแล้วนั่นเองครับว่าที่ผมแชร์มานะอ่าสีสันสวยงามเลยน่ากดเข้าไปดูมากเลยนะครับวิธีทำง่ายๆโอเคเวลากดเข้าไปก็เป็นแบบนี้อ่าเป็นคอนเทนต์ที่เราเขียนขึ้นมานั่นเองนะครับรวมถึงตรงนี้เนี่ยมีการกดไลค์ให้กันด้วยนะครับไลค์กันได้นะครับอ่า โอเคนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเฉยๆนะครับไม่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 เกี่ยวกับอะไรนะครับ โอเคเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยอย่างน้อยก็มีคนดูหนึ่งคนเลยแล้วที่เราทำมาคือเราเองนั่นเองครับอย่าลืมนะครับให้เครดิตเขาด้วยนะครับ โอเคนะครับดูได้ปกตินะครับโอเคสำหรับ การ เขียนคอนเทนต์ใน Facebook แล้วก็แชร์ไปยังเขียนคอนเทนต์ใน PageQQ แล้วแชร์ลง Facebook ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมยังไงครั้งหน้าเนี่ยผมจะมานำเสนอช่องทางอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมสวัสดีครับ